สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา G-smile นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาคุยกันเรื่องของอวัยวะและความรู้สึก Sense Organ Receptor นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ใน Sense Organ Receptor ของเราเนี่ยก็จะมีด้วยกัน 5 หัวข้อดังนี้นะคะ ก็จะมี Skin Ear Eye Nose หรือว่า Nasal นี่นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็น Tongue นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ และในชั้นผิวหนังนะคะ เราจะแบ่งด้วยกันเป็น 3 ชั้นหลักๆ ดังนี้ค่ะ ชั้นแรกนะคะจะเป็นชั้น Epidermis 2 เป็นชั้น Dermis และ 3 เป็นชั้นของ Hypodermis ค่ะ และในชั้น Epidermis นะคะ สามารถแบ่งชั้นย่อยๆได้อีก 5 ชั้นนะคะ ได้แก่ชั้น Stratum corneum Stratum lucidum Stratum granulosum Stratum spinosum และชั้นสุดท้ายนะคะ Stratum basal ค่ะ
Epidermis Layer ชั้นนอกสุด เป็นที่สะสมของเม็ดสีและเคราติน ไม่มีเลือดมาเลี้ยง มีการหลุดลอกออกเป็นขี้ไคลค่ะ 2. ชั้นหนังแท้ Dermis Layer มีเส้นเลือดมาเลี้ยง มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันคือคอลลาเจน มีต่อมเหงื่อและไขมันค่ะ
3. ชั้น hypodermis ประกอบด้วยไขมัน และก็มีเส้นใยคอลลาเจนด้วยนะคะ หน้าที่ของชั้นนี้นะคะก็คือช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยปกป้องร่างกายจากการบาดเจ็บ แล้วก็ลดแรงกระแทก เป็นแหล่งสะสมพลังงาน รับสัมผัสเกี่ยวกับแรงกล รับความรู้สึกเจ็บปวด ได้แก่ touch receptor pressure receptor แล้วก็ pain receptor ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของตาและการมองเห็นค่ะ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตร โดยผนังนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นก็คือชั้น sclera ชั้น choroid และ retina ค่ะ โดยชั้นแรกนะคะ ชั้นนอกสุดชั้น sclera นะคะ มีลักษณะหนาเหนียวไม่ยืดหยุ่น ต้านแรงดันของของเหลวให้ลูกตาคงรูปร่างนะคะ ด้านหน้าสุดมีกระจกตาที่เรียกว่า cornea นะคะ เปรียบเสมือนเลนส์แล้วก็ช่วยหักเหแสงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นกลางชั้นของ choroid นะคะ มีหลอดเลือดเส้นประสาทมาเลี้ยง มีสารสีแผ่มาก ป้องกันไม่ให้แสงสะท้อนผ่าน retina ไปด้านหลังของตาโดยตรงนะคะ โดยเลนส์เนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือช่องหน้านะคะ มีน้ำเลี้ยงลูกตาทำหน้าที่ให้อาหารและแก๊สออกซิเจนแก่กระจกตา ถ้าน้ำเลี้ยงลูกตามีความผิดปกตินะคะ จะทำให้เกิดโรคต้อกระจกได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลังเลนนะคะ ซึ่งจะมีรูม่านตา ม่านตา แล้วก็เอ็นยึดเลน แล้วก็กล้ามเนื้อยึดเลนนะคะ ซึ่งรูม่านตาเนี่ยขนาดของรูม่านตานะคะ ขึ้นอยู่กับม่านตาที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นม่านตาค่ะควบคุมปริมาณของแสงที่ผ่านเข้าตา เอ็นยึดเลน จะเป็น ยึดเลนให้ตาอยู่ตำแหน่งปกตินะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ กล้ามเนื้อยึดเลน ปรับความโค้งของเลนแก้วตาค่ะ และชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้น retina ชั้นในสุด มีเซลล์รับแสง2ชนิดก็คือ rod cell เป็นเซลล์รูปแท่ง รับแสงมีประมาณ 125 ล้านเซลล์นะคะ แล้วก็เซลล์ที่2นะคะเป็น cone cell นะคะ เป็นเซลล์รูปกรวย รับสี มีประมาณ 6 ล้านเซลล์ค่ะ แสงที่มากระตุ้น rod cell เนี่ยเกิดกระแสประสาทส่งไปยังเส้นประสาทสมองคู่ที่ 2 และไปยัง cerebrum นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบลักษณะต่างๆของ cone cell และ rod cell นะคะ โดย rod cell นะคะทำงานได้ดีในแสงสลัวพบได้ในสัตว์ที่หากินเวลากลางคืนค่ะ ภาพขาวดำไม่มีรายละเอียด ไวต่อแสงสีเขียว หนาแน่นมากที่สุดบริเวณด้านข้างของเรตินา และลดลงเมื่อเข้าสู่ใจกลางของเรตินาค่ะ โดย rod cell เนี่ยมีสารม่วงแดงนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีนออปซินและเรตินอลนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น cone cell นะคะทำงานได้ดีในแสงมากนะคะ จึงพบในสัตว์ที่หากินเวลากลางวันค่ะ มีภาพสี มีรายละเอียด แล้วก็ไวต่อแสงสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ หนาแน่นมากที่สุดในบริเวณใจกลางของเรตินา และลดลงเมื่อออกสู่ด้านนอกของเรตินานะคะ หรือด้านข้างเนาะ โอเค แล้วก็มีสารไอโอดอปซินนะคะ
หูและการได้ยิน หูทำหน้าที่ในการฟังเสียง ทรงตัว ปรับความดัน แบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือ 1. External ear หูชั้นนอก 2. Middle ear หูชั้นกลาง 3. Inner ear หูชั้นใน External ear ใบหู พินนา ดักฟังคลื่นเสียง เป็นกระดูกอ่อน พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เยื่อแก้วหู Tympanic membrane Eardrum เยื่อบางๆกั้นระหว่างช่องหู หูตอนกลาง มีกระดูกค้อนมายึด หน้าที่รับคลื่นเสียงแล้วเกิดการสั่นสะเทือน Middle ear ท่อยูสเตเชียน Eustachian tube เป็นโพรงติดต่อกับคอหอย หน้าที่ปรับความดัน กระดูกหูสามชั้น Malleus กระดูกค้อน Incus กระดูกถั่ง Stapes กระดูกโกลน ทำหน้าที่ขยายความสั่นสะเทือนคลื่นเสียงให้มากขึ้น Inner หูชั้นใน กระดูกก้นหอย Cochlea รับเสียง มีของเหลวข้างใน จะสั่นสะเทือนเมื่อมีเสียงมากระตุ้น จะส่งสัญญาณไปยังเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 Auditory nerve และไปยังซีรีบรัม ควบคุมการได้ยินแปลผล Semicircular canal Semicircular canal หลอดครึ่งวงกลมวางตั้งฉากกัน ภายในมีของเหลวบริเวณปลายจะพองเรียกว่าแอมพูลา ภายในแฮร์เซลล์ ไวต่อการไหลของของเหลว ภายในหลอดที่เปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งศีรษะหรือการทรงตัว การรับกลิ่น Nostril หรือเรียกว่ารูจมูก Respiratory region หรือเรียกว่าทางเดินของลมหายใจ Olfactory region จมูก Nostril เป็นบริเวณทางเข้า มีต่อมน้ำมัน ขนจมูก ทางเดินของลมหายใจ Respiratory region ส่วนที่ยาวที่สุด พื้นผิวมีเยื่อบุที่มีซิเลียบุอยู่ มีเส้นเลือดฝอยมาก ส่วนที่รับกลิ่น Olfactory Region ภายในเยื่อบุโพรงจมูกมีเซลล์รับกลิ่น Olfactory Cell เยื่อเมือก Mucus ทำให้ชื้นเสมอ ทำหน้าที่ละลายกลิ่นที่ระเหยมา การเกิดกระแสประสาทในการดมกลิ่นเริ่มจากสารเคมีไปยังเยื่อบุโพรงจมูก ส่วนกระแสประสาทไปยังเซลล์รับกลิ่น Olfactory Cell Olfactory Bulb Olfactory Nerve Cerebrum
อวัยวะรับความรู้สึกต่อไปคือลิ้นและการรับรสค่ะ ลิ้นจะประกอบไปด้วยกลุ่มเซลล์รับรส taste bud ขม เปรี้ยว หวาน เค็ม อูมามิค่ะ มีใยประสาทรวมเป็นเส้นประสาทสมอง ส่งกระแสประสาทคู่ที่ 7 และ 9 ไปยังซีรีบัมแปลผลค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ